สวัสดีครับผมพบกับเฮาอีกแล้วนะครับ ช่องหาเวียกอีกละ นี่ครับพี่น้องไอเวียกครับ ขึ้นด้วยไปเรียบร้อย นี่ก็กำลังขึ้นอัดนะครับ ได้บางสีเครื่องกันละ เป็นสากนะครับ พวกชุดบล็อกที่อยู่บนบนนะครับ ชุดบล็อกของเฮา แบบอันนี้ออเดอร์เพิ่นสั่ง เหลือบังท่านได้เขียนก็มีครับพี่ ผมก็ แล้วสาวเดียวนะครับ เตรียมไว้นะครับ ทำการเตรียมไว้ อันนี้ก็สิเขียนสลิงนะครับพี่น้องนี่ทางในมันสิเขียนสลิงสินะครับ เพราะว่ามันบ่คือ พี วี ซี นะครับ มันยืดโตหดโตยากนะครับ ต้องเป็น เอาสลิงเคียนอย่างเดียว เพื่อกันบั้งแตกครับ นี่ก็ งานด่วนครับพี่น้องเบิ่งต้มก็ทันได้แห้งอยู่ครับ ไม้ไผ่ก็ต้มทันได้แห้งอยู่ อันนี้เราก็สิใช้แม่แรงสามสิบตันนะครับ สามสิบตันครับ โฮงใหม่ครับโฮงใหม่ มีอยู่สามบล็อกนะครับสี่บล็อก ก็แม่แรงตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับ มี ทีมงานมาหลายก็สิอัดพร้อมกันนะครับ งานเร่ง นี่นะครับบั้งแต่ปีกายนะครับใส่ บ่ได้นะครับ มัน ก็ คัดเลือกเอาแล้วครับ มันปวกมอดกินเบิดล่ะ นี่ก็ชุดบล็อกพวก หกสิบ หกสิบเจ็ดครับพวกนี้พวกบล็อกพวกสากหกสิบเจ็ดครับ สากใหญ่ตัวนี้ สาก นะครับ พักไว้ประมาณนาทีสองนาทีนะครับเราก็เอาลงบัดนี้ บ่ได้พักโดนเครื่องไฟใหญ่นะครับหรือแล้วแต่สูตรของ ทางค่าย ทาง ทางค่ายไผมันนะครับ ผมก็บ่จักคือกันผมก็ลุงพาเอาส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้เหมือนกัน <laughs> มีน้ำเครื่องไฟใหญ่บ่ลุง <laughs> ซุ่มมาซื่อ นี่ครับพี่น้องชุดชุดอัดแล้วนะครับ ชุดที่อัดแล้วนะครับ ห้อยสลิงใช่ครับ ห้อยสลิงครับ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่แล้วอัดให้นะ <laughs> เป็นตากล้องนะครับผมมื้อนี้ หกสัตว์แล้วนะครับสามสิบเซนนี่แล้ววะ โยก
เมื่อยอยู่ได้อัดลง นี่แต่ยายเว้า งัดขาอยู่หั่น
<laughs>
หวยขาคือจังเขามาหาขวดอยู่ว่ะ แต่เขายังบ่ทันได้กินว่ะ
นี่แหละครับมืออัดประจำค่ายพ่อใหญ่โพ
<laughs> เพื่อนจำขาย
<laughs> ดึกดึกมาได้การบ่พ่อใหญ่ ดึกมาได้การพ่อใหญ่
แล้วสองสองสามทุ่มอยู่มื้อใดบ่มีมวยมื้อละเสาร์อาทิตย์บ่อาจจะเบิ่งมวย
น่ะ <laughs>
คันบ่แม่นมวยก็เบิ่งอัดนั่นแหล้ว มื้อใดเป็นเสาร์อาทิตย์เบิ่งมวยเด้ ยามมื้อเด้ มวยช่องแปด แม่นเท่าใดนั่น
เอาจนคมบ่ลงหมดเลย
เว้ย เอาแบบ
บ่ต้องแซ่มันรุ่นนี้
บ่
อัดบ่คือกัน
บ่ต้องเสียเลย
บ่ต้องแซ่เลยบ่
โอ้ย ไปสิเสียหัว
อืม งานด่วน
งานด่วน
นี่ครับเรียบร้อยซัดหนึ่งนะครับประมาณสั้นๆนี่นะครับซัดหนึ่งบ่ได้อัดโดนนะครับบังหนึ่ง บ่ได้ใช้เวลาคือบังใหญ่
โอ้ย
เดี๋ยวสิถ่ายตอนแล้วให้เบิ่งนะครับ ครับคลอดแล้วนะครับผม เรียบร้อยคลอด เสร็จ
ขวด
เสร็จเรียบร้อย นี่ครับมันก็สิอยู่ทรงมันเพราะว่าเราเขียนสลิงไว้ครับบังมันสิบ่แตกนะคันบ่ใส่สลิงนี่แตกครับมุนเอเรสีกมุนเบิด
บ่เสร็จเด้ เครียดซะดิ
เดี๋ยวสิไปขายให้เบิ่งนะครับผม
บ่เครียด สถานที่อยู่ดีแล้ว
เรียบร้อยครับผมนี่ครับ
มาตรฐาน
มาตรฐาน มาตรฐานหลาย
โจทย์มีแต่ขึ้นกับขึ้น
ครับ ห้อยสลิงครับ
เขียนสลิงนี่นะ
แม่นครับ ครับขั้นตอนการเคี่ยนสลิงครับ
เขาใส่สลิง
มันต้องเคี่ยนให้
เขาเขียนแบบนี้คือกันบ่
ครับเคี่ยนคือกันครับ
เขาก็สิเห็นมา โอ้ย มีพิธีพิถันนี่เด้อบั้งไฟ
<laughs>
บ่แม่น
บ่แม่นง่ายๆเด้อว่าติ
บ่แม่นง่ายๆเดะ